ช่วงที่ 5
เรื่องนี้ไปดูวงพนันแตกกระจายกับที่ซ่อนสุดขอบโอ่ง
ผมดาบตำรวจประสิทธิ์ พงษ์ดีจราจรสน.โคครามนะครับ ก็มีวันหนึ่งได้รับแจ้งเหตุ ลักลอบเล่นการพนันอยู่
วงพนันวงนี้กำลังเล่นกันมันเลยครับ อ้าว
เอานะเขย่านะเขย่านะฮะอะไรนะ
ไง
เขย่าเขย่านะ
เขย่าเขย่าด้วย เอาตำรวจมา กระจายครับท่านโอ้โหไปไหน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 ฮะแล้วก็มาหลบกันอยู่ในห้องน้ำตั้งหลายคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเข้ามาเข้ามา
รอดไหมเนี่ย รอดไม่รอดรอดไม่รอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรของพวกเนี่ยมาหลบกันในนี้หมดเลยเนี่ย เอ้ยเบาๆพี่เบาๆตำรวจมา
เงียบเงียบเดี๋ยวเขาไปก็รอด
เบาๆดิเบาๆ
ฮะ อะไรเอา หายลงครับพี่น้อง
ใครวะเนี่ย
ไอเวรกรรมมาผายอะไรกันสลั่นตอนนี้เสียงแหลมมากเลยด้วย มีจังหวะด้วยแล้วกินนะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เก่งไว้ก่อนเก่งไว้เก่งไว้เอ้ยเก่งก็มีผิวก็มีผิว
โอ้โหโอ้โห โอ้ ไม้พุทธ
เฮ้ยเอ้ยไอ้บ้าเฮ้ยตดเหม็นมากเหม็นอย่าง
ใช่มึงตดเงี้ยมึงดีกว่า
ถูกต้อง แล้ว
ฮะอุจจาระออกมาแล้วด้วยโอ้โหนั่งเฮ้ยมันเป็นเรื่องเป็นราวเอาให้อยู่แล้วเอา แตกออกมาแล้วเอาตำรวจจับเลย
เฮ้ยแอบอยู่แล้วออกมาทำไมเนี่ย ไอ้เนี่ย ฮะ ตอนนี้ว่ามึงเนี่ยฮะ
แม่ นั่งให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเอาไม่อยู่แล้วเนี่ยเฮ้ย เห็นตำรวจเป็นยาถ่ายไงถึงพุ่งไม่หยุดงี้เนี่ยฮะ โอ้ยเหม็นโว้ย
โอ้ยมันเหม็นจัง กลิ่นอะไรทำไมถึงเหม็นจัง โอ้โหเหม็นจนแทบคลั่งเหม็นจริงเหม็นจังเหม็นแทบคลั่งใจตาย เหม็นน่ะ
นะครับผายลมออกมาอย่างแรงเลยครับ จนเพื่อนๆที่อยู่ในห้องน้ำด้วยกันเนี่ยซึ่งเป็นห้องน้ำปิดร้อนไม่เท่าไหร่แล้วพอได้กลิ่นเหม็นแค่นั้นนะแตกฮือมาจากห้องน้ำเลยนะครับ
งานนี้นอกจากเพื่อนจะเหม็นอุจจาระแล้วยังเหม็นขี้หน้าด้วยนะ
ขอขอบคุณดาบตำรวจประสิทธิ์ม่วงวันดีผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.โคกครามเจ้าของเรื่องห้องน้ำแตกเพราะเสียงผายลม
เรื่องนี้ไปดูน้องแมวหลับสบายกับผู้มาเยือนไม่ตั้งตัว
สวัสดีค่ะภัคนันท์กิตตาทรัพย์จากจังหวัดสมุทรปราการ แมวกำลังนอน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงแมวตัวนี้กำลังเคลิ้มหลับอยู่ครับแล้วงูก็เลื้อยมา แหมเจ้านายวันนี้มาเกาให้ด้วยอ่ะเฮ้ยไม่ใช่เจ้านายงู ถ้าเจ้านายนะเกาได้เหมาะเหม็งมากเลยเหมียวชอบมากเลยถูถูไถไถบิดขี้เกียจมันซะเลย สุดยอดมากเลยเจ้านาย เอ๊ะเอ๊ะงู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 มาไงวะเนี่ย โอ้โห แมวตัวนี้มีงูมาคลอเคลียแกหลงเพลินนึกว่าเจ้านายมาเกาให้ก็เลยบิดขี้เกียจไปตามจังหวะงูเลื้อยไม่รู้เลยว่าเป็นงูและดูสภาพตอนแกเห็นงูสิครับ เพลินมากเลยเจ้านายเอ๊ะเอ๊ะ มันเอ๊ะใช่อ่ะ ว้า งู ใครไม่เคยเห็นแมวงงและตกใจดูนี่ครับตกใจไม่เหลือสภาพแมวเลยพอเห็นงูไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ตกใจกันทั้งนั้นแหละครับ
เห็นงูตกใจทุกครั้งตกใจทุกครั้งทุกทีก็งูไม่ใช่แมงวีอย่าเกี่ยวทุกทีชีแทบราดเลย
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
แมวนอนอย่างเพลิดเพลินในขณะที่งูกำลังคอเคลียอยู่โดยไม่รู้ตัวว่ามันคืองู พอหันกลับมาเนี่ยเห็นว่าเป็นงูก็ตกใจสุดขีดกระโดดวิ่งหนีออกไป
ตื่นมาเจองูตรงหน้าอย่าว่าแต่แมวตกใจเลยเป็นเราก็ตกใจ
ขอขอบคุณคุณภัคนันท์กิตตาทรัพย์จังหวัดสมุทรปราการเรื่องแมวตกใจงู
พักอีกสักนิดเดี๋ยวกลับมาดูเบรกสุดท้ายครับ